โอเคครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง อยากรวยต้องสร้างทรัพย์สินนะ ขอคนละหนึ่งแชร์ครับเพื่อนๆขอคนละหนึ่งแชร์ เรารู้วิธีหาเงินกันแล้วนะ ทุกคนแหละ ไม่ว่าคุณจะหาเงินด้วยวิธีไหนก็ตาม ปัจจุบันรู้หมดแล้วว่าหาเงินหายังไง และทีนี้เราจะทำยังไงต่อให้เงินของเรามันงอกเงยนะครับ เดี๋ยวมาคุยกัน เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานที่ผมไม่ได้เข้ามาพอดีติดภารกิจนิดหน่อย สินค้าโมเดลสองผมมันมีปัญหานะครับ เลยต้องเลื่อนนัดไปหน่อยนึงนะฮะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราได้เริ่มเลยนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องทรัพย์สินนะครับ ว่าทำไมคุณต้องรู้จักทรัพย์สิน อ่า ว่าทำไมต้องรู้จักเรื่องของทรัพย์สิน ทรัพย์สินสำคัญยังไง มีส่วนอะไรในชีวิตของเราบ้างนะ เดี๋ยวมาคุยกันในวันนี้ สักครู่ เข้ามาแล้วช่วยแชร์หน่อยครับโอเค เห็นแชทละเดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องทรัพย์สินนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะอัพลง YouTube ด้วยนะสำหรับใครที่ดูใน YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะนะครับ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาคุยเรื่องทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สิน อยากรวยต้องขยันสร้างทรัพย์สินเพราะอะไร เพราะอะไรนะฮะ จริงๆมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ ที่มันมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกคุณรู้สึกว่ามีความเหลื่อมล้ำในสังคมเกิดขึ้น ถูกไหม รู้สึกมีความเหลื่อมล้ำ แปลกใจไหมว่าทำไมคนรวยถึงรวยขึ้น เคยสงสัยกันไหมครับ สงสัยกันบ้างไหมว่าทำไมคนที่รวยอ่ะ เขากลับรวยขึ้น แต่ทำไมคนที่จนหรือทั่วๆไปเนี่ย ต่อให้เงินเดือนคุณขึ้นทุกทุกปีนะทุกปีแต่กลับรู้สึกว่าสภาพชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะอะไร พวกคุณเคยสงสัยกันไหมเคยสงสัยไหมครับ เคยสงสัยบ้างไหมเอ่ย ผมจะพูดแบบนี้แล้วกันนะครับพูดแบบนี้ คือสิ่งที่ คนรวยนะกับคนจน นะครับ มีความเข้าใจที่แตกต่างกันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุด นะครับที่คนทั่วไปและคนจนชอบมองข้ามคือเรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องของเงินเงินเฟ้อ ข้อแตกต่างมันเกิดจากการที่ให้ความสำคัญต่างกัน ไม่แปลกที่คนรวย นะครับคนรวยรวยขึ้น คนรวยรวยขึ้นแต่คนจนกลับจนลงนะครับกลับจนลงว่าผมลืมแชร์ไปอีกกลุ่มหนึ่งแป๊บนะ สักครู่นะครับ โอเค เรื่องนี้มีประโยชน์ก็เลยว่าอยากจะแชร์กับเพื่อนๆก่อนเพราะว่าทุกคนรู้อยู่รู้เรื่องวิธีการหาเงินอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่ หรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่คุณไม่รู้คือเงินที่หามาได้ นะครับเงินที่คุณหามาได้ มันเสื่อมมูลค่าลงทุกวัน มันเสื่อมมูลค่าลงทุกวันเพราะเจ้าตัวเงินเฟ้อนี่แหละ ที่เข้ามาเกี่ยว นะโอเคไหม เพราะเงินเฟ้อนี่แหละที่เข้ามาเกี่ยวเลยทำให้มูลค่าทรัพย์สินของคุณหรือเงินสดที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันลดด้อยค่าลงทุกวัน ด้อยค่าลงทุกวันนะ ข้อแตกต่างมันเกิดจากการที่ให้ความสำคัญต่างกัน คนรวยจะให้ความสำคัญกับเงินเฟ้อค่อนข้างสูงมาก แต่คนจนจะมองผ่านๆและไม่ค่อยสนใจ นะครับและไม่ค่อยสนใจ ผมจะบอกแบบนี้ว่า เงินเฟ้อนะ เงินเฟ้อนะครับมูลค่าของเงินของคุณเนี่ย มันด้อยค่าลงทุกปีปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะนี่คืออัตราเงินเฟ้อนะครับ และที่สำคัญมันเป็นเงินเฟ้อมันทบต้น สามเปอร์เซ็นต์ คือทบต้นนะ ทบต้นขึ้นทุกปี คุณเคยแปลกใจไหมว่า ทำไมที่เงินเดือนคุณขึ้น ทุกปีแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคุณภาพชีวิตของคุณมันกลับดู เหมือนเดิมหรือด้อยลงด้วยซ้ำรู้สึกว่ายิ่งทำงานยิ่งจน ยิ่งทำงานยิ่งจนเพราะอะไร นะฮะ เดี๋ยวคุณดูตรงนี้ คุณจำตอนเด็กๆกันได้หรือเปล่าอ่าจำได้ไหมว่าตอนเด็กๆคุณเคยกินข้าวกันจานละกี่บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวผมนะ ถ้าตอนเรียนประมาณอนุบาลหรือประถมเนี่ยผมจะกินข้าวประมาณจานละห้าบาทสิบบาทอะ ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ผมย้อนให้ดูแค่ประมาณสิบกว่าปีนะครับ ปีสองห้าห้าศูนย์นะปีสองห้าห้าศูนย์ค่าข้าว ตามข้างถนนจะราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบ ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทเท่านั้น นะแต่ปัจจุบันนี้นะครับปีสองห้าหกสี่คุณหาค่าคุณหาข้าวจานละยี่สิบห้าหรือสามสิบ คุณหาไม่ได้นะ ถูกไหมณปัจจุบันนี้คุณหาไม่ได้นะครับ ค่าข้าวณปัจจุบันนี้จะจานประมาณเท่าไหร่ครับห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบบาทถูกปะ ผมพูดถึงตามข้างถนนเลยด้วยนะ ตามข้างถนนเลยนะครับ ราคายังประมาณนี้ คุณเห็นไหมว่าราคาข้าวอ่ะ มันเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ จากยี่สิบห้ามาเป็นห้าสิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆราคาข้าวมันขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเพราะเงินมันด้อยมูลค่าลงต่างหาก ค่าข้าวมันขึ้นหรือเงินมันด้อยคุณค่าคุณค่าของมันลงต่างหาก นะ อันเนี้ยคือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเงินเฟ้อ เงินเฟ้อ ยังไงก็เกิดผลกระทบอนาคตค่าข้าวก็ต้องขึ้น ข้าวของเครื่องใช้ที่คุณใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ว่าราคาเท่าไหร่ก็ตาม คุณลองดูอีกสิบปีข้างหน้า ทุกอย่างขึ้นหมด ราคาทุกอย่างมันขึ้นหมดนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำให้เขารวยคนรวยเขารวยขึ้นที่ทำให้คนรวยเขารวยขึ้นเพราะเขาเข้าใจว่า เขาควรวางเงินไว้ที่ไหน พวกคุณรู้วิธีหาเงินแล้ว ที่ผมให้ไปคุณก็รู้อยู่แล้วว่าหาเงินหายังไง ถ้าคนที่ลงคอร์สจะรู้อยู่แล้วว่าวิธีที่ผมให้พวกคุณหาสินค้าเนี่ยค้นหาสินค้าเทสตลาดนะครับหรือ สร้างเป็นแฟนเพจและยิง ad เลยก็ตามเนี่ย คุณรู้วิธีทำเงินละ แต่หลังจากนั้นต่างหากที่จะดูว่าคุณจะสามารถยืนระยะได้นานแค่ไหน คุณจะสามารถยืนระยะได้นานแค่ไหนต่างหากที่สำคัญ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือวิธีการวางเงินให้ถูกที่เพื่อ ที่จะเพิ่มมูลค่าของมัน เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของมันนะครับเราไปต่อ สมมุตินะครับยกตัวอย่างของเงินเฟ้อนะถ้าวันนี้คุณมีเงินเก็บอยู่ในบัญชีธนาคารหนึ่งล้านบาท สิบปีหลังจากนี้ผมคิดอัตราที่ สามเปอร์เซ็นต์ ทบต้นนะครับ คิดที่ สามเปอร์เซ็นต์ ทบต้นมูลค่าเงินหนึ่งล้านบาทในบัญชีของคุณจะลดลงเหลือแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เห็นไหมคือมูลค่าของตัวเงินคุณลดลง มันจะลดลงอีกสิบปีข้างหน้า เห็นไหมครับพอจะเห็นภาพไหมถ้าคุณวางเงินไว้ในธนาคารเฉยๆเพราะฉะนั้นการที่คุณวางเงินไว้ในธนาคาร เฉยๆเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องละถูกไหม มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องละ และสิ่งที่ควรทำ คืออะไร คือคุณต้องหาทรัพย์สิน ที่คุณสามารถเอาเงินไปวางได้และได้ผลตอบแทนที่ชนะอัตราเงินเฟ้อ พอจะเข้าใจนะ โอเคนะ อ่า หลายคนนะครับหลายคนจะคิดว่าเงินเฟ้อจริงๆแล้วมันก็กระทบทุกคน แต่ทำไมเขารู้สึกว่าคนรวยถึงไม่กระทบ ทำไมคนรวยถึงไม่กระทบเพราะเขาเข้าใจ เพราะเขาเข้าใจนะครับ สมการคนทั่วไปที่คุณเห็นนะณปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังดำเนินชีวิตอย่างนี้อยู่ ทำงานวันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง นะครับทำงานวันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงมีเงินเดือนรู้สึกว่ามั่นคงและในชีวิตเงินเดือน สองหมื่น เงินเดือนปรับขึ้นทุกปีต่อให้ปรับขึ้นทุกปีปีละ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทณปัจจุบันลองถามตัวเองก่อนว่าเงินเดือนคุณขึ้นทุกปีหรือเปล่าปีละ หนึ่งพัน ช่วงโควิดที่ผ่านมาสองปีนะสามปีเนี่ยเงินเดือนได้ขึ้นกันหรือเปล่า โอเคไหม อันนี้ผมคิดให้ดูแบบคนที่เงินเดือนขึ้นทุกปีปีหนึ่งพันนะ นะครับ แล้ววิธีเก็บเงินของคนทั่วไปส่วนใหญ่จะเก็บเงินไว้ในธนาคารเท่านั้นคือออม แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเหลือออมด้วยซ้ำ นะครับตามสถิตินะ อ่า ผมยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเงินเดือนคุณสตาร์ทณปัจจุบันนี้คือ สองหมื่น บาท นะ สองหมื่น แล้วปีต่อไปเงินเดือนคุณขึ้น หนึ่งพัน นะครับ แสดงว่าคุณได้เงินเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมรายได้คุณเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สองหมื่น เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เท่ากับว่าคุณสามารถชนะอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองเป็น สองหมื่นสองพัน อัตราในการชนะเงินเฟ้อของคุณลดลงจาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ปีที่สามต่อให้คุณเงินเดือนเพิ่มเป็น สองหมื่นสามพัน แต่อัตราการชนะเงินเฟ้อของคุณมันลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้น สิบ ปีผ่านไป เงินเดือนคุณ สองหมื่น เอ้ยสามหมื่นเงินเดือนคุณสามหมื่น คุณชนะคุณชนะอัตราเงินเฟ้อเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคุณว่าถ้าคุณสตาร์ทเงินเดือนที่ สองหมื่น เงินเดือนคุณขึ้นทุกปีปีละ หนึ่งพัน บาท นะครับ สิบปีผ่านไป อัตราในการชนะเงินเฟ้อของคุณมันจะลดลงเรื่อยๆคุณเห็นไหม คุณเห็นไหม นะฮะ สิบปีหลังจากนี้นะ สิบปีพอคุณเงินเดือน สามหมื่น ปุ๊บค่าข้าวข้างถนนณเวลานั้นๆจะกลายเป็นจานละหกสิบเจ็ดบาทถึงหกสิบแปดบาท ข้างถนนนะครับ และถามว่าถ้าอย่างนี้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่า คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นหรือเปล่า พอจะเห็นภาพไหม ต่อให้เงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม นะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว มันแพ้เงินเฟ้อก็เท่ากับว่า มูลค่าของคุณมันก็ลดลงเรื่อยๆ มูลค่าของเงินที่คุณมีอยู่ก็ลดลงเรื่อยๆด้วย นะโอเคไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณฝากเงินนิ่งๆไว้ที่ธนาคาร มันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้ว มันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วถ้าคุณฝากไว้หนึ่งล้าน สิบปีผ่านไปเหลือเก้าแสนกว่าเนี่ย สู้คุณเอาเงินหนึ่งล้านนั้นน่ะ ไปวางให้ถูกที่ดีกว่า นำไปลงทุนสักอย่างหนึ่ง และได้ผลตอบแทนกลับมาที่มันชนะเงินเฟ้อได้ โอเคไหม นะครับ อ่า เดี๋ยวเราแยกความแตกต่างกันก่อนอันนี้ผมพิมพ์พิมพ์ผิดนะ เดี๋ยวเราแยกความแตกต่างกันก่อนนะครับว่าหนี้สินณปัจจุบันนี้นะ หนี้สินกับทรัพย์สินคืออะไร ถ้าใครอ่าน Rich Dad Poor Dad ก็น่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว Rich Dad Poor Dad นะฮะ หนี้สินคืออะไรทรัพย์สินคืออะไร สิ่งนี้บางครั้งนะครับ คนทั่วๆไปหรือคนที่ไม่เข้าใจจริงๆจะแยกคำว่าทรัพย์สินกับหนี้สินไม่ออก ในบางอย่างนะในบางอย่างจะแยกไม่ออก ผมยกตัวอย่าง นะครับ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าการที่เขาซื้อบ้านนะปัจจุบันนี้นะแต่คุณผ่อนทุกเดือนนะ ซื้อบ้านแล้วผ่อนทุกเดือนนะ คนส่วนใหญ่บอกว่าเขากำลังซื้อทรัพย์สิน เขากำลังซื้อทรัพย์สินแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ อะไรก็ตามที่เป็นรายจ่ายที่คุณจ่ายออกไปควักออกไปอ่ะ พวกนั้นนะเขาเรียกว่าหนี้สินครับ มันจะประกอบด้วยอะไรบ้างบ้านรถบัตรเครดิตใช่ไหมทริปเที่ยวสุดหรูอะไรของคุณก็ตาม พวกนี้คือหนี้สินที่คุณต้องจ่ายออกไปทุกเดือนอะไรก็ตามที่จ่ายออกไปทุกเดือนคือหนี้สิน โอเคปะแต่ถ้าเกิดว่าคำว่าทรัพย์สิน ทรัพย์สินคืออะไรครับ ทรัพย์สินมันคือรายได้ที่คุณรับเข้ามา ประกอบด้วยอะไรบ้าง อสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน ทอง หุ้น บริษัท ความรู้ แล้วก็ digital asset นะครับ อนาคตจะมี Metaverse เข้ามา อันนี้ก็ต้องศึกษาไว้ Metaverse จะมีเรื่องที่ดินเข้ามาเกี่ยวนะครับ ต้องศึกษาไว้นะ เขาเรียกว่าที่ดินดิจิตอล พยายามศึกษาไว้ เพราะว่ามันมีโอกาสเยอะในอนาคตนะครับ บางคนจะบอกว่า อ้าว บ้านก็คือบ้านก็คืออสังหาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมในทรัพย์สินถึงบอกว่ามีอสังหาด้วย อสังหาที่ผมพูดถึงในช่องเนี้ย ผมไม่ได้หมายถึงการซื้อบ้านแล้วคุณผ่อนอยู่ พอจะเข้าใจไหม ผมหมายถึงว่าสมมตินะฮะ ยกตัวอย่าง คุณซื้อคอนโดเข้ามาหนึ่งห้อง คอนโดราคาสองแสนกว่าบาท ผ่อนต่อเดือนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ สมมุตินะครับ และคุณสามารถปล่อยเช่าได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามารถสร้างกระแสเงินสดกลับมาให้คุณที่เดือนละสี่ร้อยได้ถูกไหม เนี่ยเรียกทรัพย์สิน พอจะเข้าใจไหม อย่างเงี้ยเรียกทรัพย์สิน ที่ดินล่ะ ที่ดินก็เหมือนกันครับ คุณไปซื้อที่ที่หนึ่งสมมุติว่าเป็นที่ตาบอดก็ตาม แต่ว่าอนาคตมันกลับมีความเจริญเข้าไปหา อย่างเช่นหมู่บ้านผมเนี่ยแถวๆหมู่บ้านผมเป็นต้นเนี่ย สมัยก่อนตารางวาแล้วประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะ ปัจจุบันเนี่ยไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ตารางวาละนะครับ ขึ้นมาเป็นเท่าตัว เพราะหมู่บ้านจัดสรรเข้าไปเข้าไปเปิดเยอะ ไม่ว่าจะเป็นแลนด์เฮาส์ แสนสิริ พฤกษาเข้ามาเปิดบาร์เลยแถวเนี้ย ตอนนี้ค่าที่ดินเลยกลายเป็นเพิ่ม นี่ก็คือทรัพย์สิน มันเพิ่มมูลค่าด้วยตัวมันเองได้คุณเห็นไหม ทองก็คือทรัพย์สิน ทองเนี่ยขึ้นตามอัตราเงินเฟ้ออยู่แล้ว ทองขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อของมันอยู่แล้วนะครับ หุ้นก็เกี่ยว แต่หุ้นถ้าเกิดว่าที่จะเรียกว่าทรัพย์สิน ผมไม่ได้หมายถึงเทรดเดอร์นะ เทรดเดอร์ไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินคือการลงทุนแบบ วี ไอ วี ไอ คือการที่คุณซื้อหุ้นหนึ่งตัวที่พื้นฐานดี และรับเงินปันผลมาทุกปีนะครับ อันนี้เรียกการลงทุนนะ โอเคไหม ถ้าเทรดเดอร์ก็คือมันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ทำได้แหละ แต่มันมีความเสี่ยงสูงกว่านะครับ ที่คุณสามารถจะเสียเงินทั้งหมดได้ โอเคปะ ทรัพย์สินต่อไปที่สำคัญคือบริษัท คือบริษัทของคุณนั่นแหละ คือทรัพย์สิน ที่เราคุยกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะคนในคอร์สหรืออะไรก็ดี ผมจะพูดตลอดว่า ผมไม่ได้อยากให้พวกคุณเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าตลอดไป ที่ให้พวกคุณมาทำออนไลน์เนี่ย ให้มาเรียนรู้วิธีการฟลิปสินค้า เริ่มต้นโดยใช้เงินทุนที่น้อยที่สุด มีออเดอร์เมื่อไหร่ คุณค่อยสั่งมาส่งลูกค้าเนี่ยนะครับ คุณค่อยๆสร้างขึ้นไป ค่อยๆทวีคูณมันขึ้นไป อนาคตมันจะกลายบริษัทได้ แต่คุณก็ต้องคิดแบบคนที่เป็นเจ้าของบริษัท โอเคไหม คุณต้องคิดแบบนั้น ค่อยๆสร้างมันขึ้นไป ถามว่าทำไมบริษัทถึงเป็นทรัพย์สิน เพราะบริษัทเมื่อคุณสร้างมันเสร็จแล้ว คุณวางระบบได้สำเร็จ คุณมีลูกน้องที่เก่งมากพอ คุณมีเกสทีมที่คอยดูแลระบบ คุณสามารถอยู่เฉยๆและเงินเข้ามาได้ พอจะเข้าใจไหม แต่ถ้าถามว่าคนที่เป็นเจ้าของส่วนใหญ่ถ้าเอาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากอยู่เฉยๆหรอกครับ ยังไงก็อยากเข้าบริษัท ยังไงก็ยังอยากเข้าบริษัทอยู่ เป็นเรื่องปกติ เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา เขามีความสุขที่ได้เข้าไป นะ โอเคไหม แล้วบริษัทมันมีสิ่งหนึ่งที่สุดยอดมากๆ ถ้าคุณเคยอ่าน The Millionaire Fastlane นะ เอ็ม เจ DeMarco นะครับ บริษัทมันคือทรัพย์สินที่สามารถสร้างมูลค่าได้แบบมหาศาล เพราะ valuation ณ ปัจจุบันสมมุติว่าคุณบริษัทของคุณสามารถทำกำไรได้ปีละ หนึ่งแสน บาทนะฮะ แต่ว่ามูลค่าตลาดของ e-commerce ณ ปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เท่ามั้ง ถ้าจำไม่ผิด เท่ากับว่ามูลค่าบริษัทของคุณคือ หนึ่งล้านสี่แสน บาท แล้วเวลามีคนมาซื้อบริษัทซึ่งกันและกันเนี่ย อย่างพวกสตาร์ทอัพที่รวยทั้งหลายเนี่ย ที่รวยเร็วๆเนี่ย เพราะเขาขายบริษัทอย่างเงี้ย เขาขายที่ valuation คือกำไรที่ทำได้ โอเคไหม และคูณกับ พี อี ของตลาดนะครับ คูณกับ พี อี ของตลาด ทรัพย์สินต่อไปที่สำคัญคือความรู้ ความรู้คือทรัพย์สินที่สามารถสร้างเงินให้คุณได้แบบไร้ขีดจำกัด ต้องพูดคำนี้ ไร้ขีดจำกัด ผมถามว่าต่อให้คุณรู้ว่าอสังหาที่ดินทองหุ้นบริษัทคือทรัพย์สิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความรู้ในการจัดการมัน ในการบริหารความเสี่ยงหรืออะไรก็ตาม คุณจะสามารถอยู่รอดได้หรือเปล่า คุณรู้ว่ามันคือทรัพย์สิน คุณรู้ว่ามันดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าผิดจังหวะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้ ถ้าคุณอยากทำอสังหา คุณก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องอสังหา คุณอยากทำที่ดินไปเรียนรู้ที่ดิน อยากทำบริษัทก็เรียนรู้จากคนที่ทำบริษัทมา ว่าทำบริษัททำยังไง วางระบบวางยังไง นะครับ ความรู้มีค่านะครับ Digital Asset ต่อไป Digital Asset มีอะไรบ้าง สมมุติยกตัวอย่างคือภาพถ่าย ภาพถ่ายใน Shutterstock น่ะ ผมก็มีอยู่นะ Shutterstock ภาพถ่ายของคุณคือทรัพย์สินนะครับ ผมถ่ายภาพมาสักพักแล้ว แล้วปล่อยทิ้งไว้ในเงินก็เข้าตลอดนะ Shutterstock นะครับ ลองไปหาดู เรื่องการขายภาพ Stock Photo เนี่ย เป็น Digital Asset อย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปคืออะไร Digital Asset จริงๆมันเยอะมากครับ E-book ก็ใช่ หลายๆอย่างใช่หมดนะ Metaverse คืออนาคตยังไม่รู้จะไปจะไปทางไหน แต่คิดว่าที่มีแน่ๆน่าจะเป็นเรื่องที่ดิน ที่ดินที่สามารถติดป้ายโฆษณาได้อะไรก็ตามที่เคยเห็นโฆษณาอาจจะเป็นจริงในอนาคต เพราะฉะนั้นจับตามองและศึกษามันไว้ และศึกษามันไว้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธี ที่จะทำให้คุณรวยอันนี้คือสมการจนนะนะปัจจุบันที่หลายๆคนติดอยู่ คือในช่องรายได้ของคุณ มันมีแค่เงินเดือนไง แต่ด้านหนี้สินของคุณมันเยอะไปหมดนะครับ มันเลยทำให้คุณไม่สามารถก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของชนชั้นได้นะครับ ไม่สามารถดีขึ้นได้ใน step ที่คุณพอใจนะ นี่ อันนี้คือสมการที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากจน คุณต้องเพิ่มฝั่งนี้ คุณต้องสร้างฝั่งนี้เพิ่ม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แต่คุณต้องสร้างเพิ่ม ณ ปัจจุบันที่เราทำในกลุ่ม คนที่ลงคอร์สหรือก็ดี สิ่งที่เราทำคือการสร้างบริษัท ผมต้องการทำให้พวกคุณสร้างบริษัทให้ได้นะครับ ที่คุณมาเรียนคอร์สกับผมเนี่ย ผมต้องการให้คุณทำเป็นบริษัทให้ได้นะ ไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ และเมื่อคุณมีรายได้เข้ามา คุณต้องเรียนรู้อย่างอื่นต่อ เพราะคุณไม่สามารถฝากไข่ในตะกร้าใบเดียวได้นะครับ คุณต้องไปลงอสังหา อาจจะไปลงทองด้วยก็ได้ ลงหุ้นก็ได้ แต่ที่สำคัญที่สุด คุณต้องลงความรู้ เพราะคุณต้องรู้ทั้งหมด คุณจำเป็นต้องรู้ทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องลึกซึ้งที่สุด แต่ต้องรู้นะครับ ต้องรู้นะ โอเคไหม ถ้าปัจจุบันพวกคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ แค่เงินเดือน ไข่อยู่ในตะกร้าแค่ใบเดียวเลย คุณเจ็บขึ้นมา คุณป่วยขึ้นมา คุณไม่สบายขึ้นมา ไม่สามารถมีแรงทำงานไหว ตรงนี้ก็จะหายวับไป แต่ตรงเนี้ย มันยังอยู่ ถูกปะ และประโยชน์ของทรัพย์สินมันคืออะไรคุณรู้ไหม ประโยชน์ของทรัพย์สินมันคืออะไรคุณรู้หรือเปล่า คือเมื่อคุณเจ็บ เมื่อคุณป่วย คุณสุขภาพไม่ดีหรือก็ตาม ทรัพย์สินตรงเนี้ยสามารถผลิต cash flow ให้คุณได้ เพราะฉะนั้นที่ผมต้องการให้พวกคุณรู้เรื่องเนี้ย เพราะผมต้องการให้คุณรู้ว่าอนาคตจริงๆแล้วมันน่ากลัว ถ้าเราไม่พยายามสร้างฝั่งนี้ขึ้นมานะ ฝั่งทรัพย์สิน อนาคตมันจะลำบาก มันจะลำบากนะครับ ที่ให้ความรู้ด้านทรัพย์สินวันเนี้ย ผมถือว่าเป็นการแชร์แล้วกัน เป็นการแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พวกคุณทำอยู่นะปัจจุบันเนี้ย ผมไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำไม่ดีนะ ผมยังพูดเหมือนเดิม เดี๋ยว เดี๋ยวจะดราม่ามาหาผมกัน ผมไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำไม่ดี แต่ว่ามันทำเพื่อ เพื่อแค่เลี้ยงชีพอะ เพื่อให้คุณมีชีวิตดำรงอยู่ได้ โดยไม่อดตายแค่นั้นน่ะ เพราะฉะนั้นคุณควรหารายได้เพิ่มซะ และคุณมาสร้างทรัพย์สิน คุณสร้างทรัพย์สินเรื่อยๆ และอนาคตคุณจะมั่งคั่งและมั่นคง คุณจะมั่งคั่งและมั่นคงผมไม่ได้พูดเป็นทุนนิยมนะ ผมไม่ได้หมายถึงทุนนิยมแต่ว่าคุณปฏิเสธได้ไหมล่ะว่าชีวิตคุณไม่ต้องใช้เงินได้อะ คุณทำได้ไหมล่ะคุณอยู่ได้ไหมล่ะโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงิน ถ้ามันทำไม่ได้ลูกคุณยังต้องจ่ายค่าเทอมเรียนเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องมีมันไว้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเร่งสร้างทรัพย์สินซะ นะครับเร่งสร้างทรัพย์สินซะ นะ มันเลยเป็นข้อสรุปเลยครับ ที่ผมพูดไปทั้งหมดนะในเรื่อง asset ว่าทำไมคนรวยถึงรวยขึ้น และทำไมคนจน ถึงจนลง เพราะคนจนอย่างที่เราเห็นในสมการ ไข่ในตะกร้าใบเดียวจบ แต่ก็คือตายครับ แต่ถ้าคนรวยครับทรัพย์สินเขาเยอะไปหมด อ้อแต่ผมลืมบอกไปทรัพย์สินในนี้ทั้งหมดของคุณนะ ต้องชนะอัตราเงินเฟ้อนะครับ ที่สำคัญคือต้องชนะอัตราเงินเฟ้อนะ อย่างเช่น มันจะมีการฝากประจำพวกเนี้ยอย่างนั้นผมไม่เรียกว่าทรัพย์สินนะ ที่ยังแพ้อัตราเงินเฟ้ออยู่ต่อให้คุณได้ปันผล หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม มันแพ้เงินเฟ้อนะครับเพราะเงินเฟ้ออย่างน้อยๆก็ สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตีไว้ขั้นต่ำ คุณต้องหาเงินให้ได้มากกว่า สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคไหม วันนี้พอจะเข้าใจไหมครับสำหรับเรื่องทรัพย์สิน พอจะเข้าใจกันไหมเอ่ย อ๋อสวัสดีครับคุณเอริกา เป็นไงบ้างครับได้ลองบ้างหรือยังเอ่ยลองลงสินค้าบ้างยัง เข้าใจไหมครับเรื่องทรัพย์สินเข้าใจเนาะ สำคัญมากสำคัญมากๆครับเรื่องนี้แต่ว่า คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับมันน้อยต้องพูดคำนี้ ให้ความสำคัญกับมันน้อยอ้าวสวัสดีครับน้องเต้ นี่น้องชายผมน้องชายผม ทรัพย์สินมันมี เยอะไปหมดนะครับแต่คุณต้องขยันสร้าง คุณต้องสร้างมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับสำหรับวันนี้นะผมจะไว้ประมาณนี้อ้อผมลืมไป สำหรับใครที่จะลงคอร์สนะครับสำหรับใครที่จะลงคอร์สนะ คอร์สห้าเก้าเก้าเนี่ยคอร์สวิดีโอนะครับ สอนตั้งแต่เริ่มต้นง่ายที่สุดแล้วตั้งแต่ค้นหาสินค้านะครับ content และ headline offer secret แล้วก็วิธีการยิง ad นะครับไปจนถึงขั้น scale ad ทั้งหมดนี้คือให้ทั้งหมด เรียนจบทำได้เลย จริงๆอ่ะถ้าเรียนตามสูตรลัดสูตรลัดที่ผมให้ไว้อ่ะ ไม่ถึง สามสี่ วันคุณก็ทำได้แล้ว นะครับถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจริงๆนะ ถ้าคุณตั้งใจนะ เพราะตัวผมเองผมไม่สามารถไปบีบบังคับคุณได้ว่าเฮ้ยต้องทำนะผมทำไม่ได้ถูกปะ ผมแค่บอกคุณว่าผมทำอย่างนี้มานะและยอดขายผมได้อย่างนี้นะ ถ้าคุณอยากได้คุณก็ทำ โอเคไหม เพราะผมไม่สามารถไปบีบคอคุณให้คุณทำได้ตัวคุณต้องเลือกเองชีวิตคุณอนาคตคุณอย่างที่ผมบอกรีบสร้างซะ นะครับรีบสร้างซะ นะวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม
There are better days, better days are coming. You'll smile again, 'cause the pain will be gone. There are better days. Better.